โอ้ เพิ่งเห็นเลยนี่
เอา
กล้าวิ่งเนี่ยวิ่งแม่งลื่นตรงนั้นน่ะ
ตัวเองทำไมไม่ใส่กางเกงที่ซื้อมา
เวทบอล
แค่นี้กด
เอ้า ใครนี่
วิ่งไปลอยน้ำ
เอาละ
เอาเล่นน้
เอาลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เจ๊เอ็มถอดเสื้อผ้า
โอ้ย
ไม่ได้ทำหรอกเบื้องหลัง
ฮะ
เบื้องหลังไม่ได้ทำแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราก็ดูเจ๊เอ็มไง
เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้อง
เอาไปสระผมเร็ว
ฮะ
ไปสระผม
ำไป พี่วุฒิไปอาบน้ำได้แล้ว
ไปอาบน้ำได้แล้ว เหมือนแต่ก่อนเลยก็นั่งเคลียร์กันแบบนี้
โอ้ยเท่ากับออกกำลังกายอย่าเล่นน้
เย็นไหมพี่เก่งเย็นไหม
โอ้ย
พรุ่งนี้เช้าหนูจะเล่น
ร้อน
ตื่นมาก็กระโดด
ร้อนแล้วจะลงมาเล่นทำไม
เอาพี่วุฒิอาบน้ำ
โอ้อาบน้ำ
โอ้โห
ผมเลยลูกพี่อาบน้ำ
อาบน้ำโชว์กล้อง
สระผมด้วยอาบน้ำแล้วก็ไปนอน
ตื่นมาก็พอไปเปลี่ยน
มามาสระผม
แต่กางเกงในไม่นานอ่ะ
เอา สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ก่อนนะ
ไปไหน
ไปนอน
ตัวดินด่วนอาบน้ำครับตอนนี้หลังจาก เล่นน้ำเหนื่อยๆนะก็อาบน้ำแล้วตอนนี้ ไปนอนแล้ว
ว้า
คุณนินมาเรียกหลายรอบแล้วครับ ไม่ยอมไปนอน
เออไม่ยอมไปนอนสักที
เล่นนี่แหละ
อาบน้ำไปลูกพี่
อาบน้ำนี่ไปง้อคุณนินเลย
คุณนินไปนอนรอแล้วคุณนินอาบน้ำทาน้ำหอมรอแล้ว ลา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 
โอ้ยอะไรไม่หมดสักทีวะ เอา
อันนี้ของอันนี้ของแท้เนี่ยอันนี้ของแท้
น้ำก็รุนเองบัดนี้
ตายตายตายลูกพี่เอ้ย
ยับ
อย่ากระโดดลงน้ำเขานะ
เอาเจอแล้วครับ
ยับเถอะนะยับเถอะนะ
ผมว่า คืนนี้เอาให้หอมนะ เอาไปในห้องคุณนินจะได้หอมจะได้มีอารมณ์
เนี่ยฟังก็หลุด
ที่
หมดแล้ว
ผมยังไงไม่หมด
เอาหลุด หลุดอีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ พี่นเรศไปดูหน่อยเลยพี่นเรศเนี่ยพ่อผมแดง
อะไร
ก๊อกน้ำพี่มันไม่ค่อยดี
โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ อยู่ไหนวะ
ยับจะนับ
อุ้ยทำเพื่อ อุ้ยเดี๋ยวก่อนถือโทรศัพท์อยู่อุ้ย อุ้ยอย่าโยนเพราะว่ายน้ำไม่เป็นดิ
เป็นจังไหนว่ามันคือซาโอจะเกลือไว้
โอ้ย อะไร ตัวผู้รุ่นไหนวะเนี่ย โอ้
เดี๋ยวซักนี้ได้ป่ะ กูนี่ก็นอนขายอยู่หั่นแหละ
โอ้ย
แม่งไม่ได้ว่าโดนเลย
โอ้ย เฮ้ย
หลายคนดิ
โอ้ อีกแล้วเอาอีกแล้วสายปวดมาอีกแล้ว โอ้
โอ้ยโดน
ย ทั้งปีเลย
พี่วุฒิ
ฮะ โอ้ย
ตายตายพวกเธอเล่นอะไรกัน
นี่
อุ้ยสายฝนมาแล้ว
มีเอฟเฟกต์ด้วย
เฮ้ย
มีน้ำฝนด้วยครับ
โอ้ย
เอาเสื้อใครอ่ะ
ฟิล์มมาถือให้พ่อหน่อยดิ
ยา ยาแต่ผม
อย่าโยน
โอ้
นี่
ลงน้ำนะมันแฟบแล้ว
ช่วยกัน
ฟิล์ม
โอ้ซักผ้าด้วยเว้ย เฮ้ยดูมันซักผ้าด้วยเนี่ย
น้องสาว เสียง10 นาที
เออพี่เขามาแกล้ง
เอา เอา เอาเอา
เอาเอา
เอา เอาเอาใครจะลงก่อนใครเอา เอา เอาใครจะลงก่อนใครเอา
โอ๊ย ไปแล้ว
เรียบร้อย
เอาเจ๊จ๋าลงแหม
สุดท้ายน่าจะรอดครับ
บ้านเขาว่ายน้ำเขาเป็นอย่าเด้อ อย่าได้งมหากันอยู่ในน้ำเลย
เหยียบ
ยังเยียวยังเยียวเหลือใคร
เหลือใคร
เจ๊จ๋า
นี่ดี
นี่เด้
นี่ดี
นี่นี่
นี่ดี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 
เสียตินน่ะ มาหนูถือกล้องให้มา
นี่ดี
มาหนูถือกล้องให้
อะไร ไม่ได้
ไม่ได้เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวมาไม่ถึง
ไม่ได้ ไม่ได้
ไปดู ไหนผู้สาว
เปลี่ยนกันลง
โอ้ย
ตอนนี้เปียกกันหมดแล้วเจ้าของบ้าน พี่เก่งเจ้าของบ้าน
ตายมันไปถีบตก
เว้ย
โอ้ย
นั่นนะ
ดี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  วุ้ย
เดี๋ยวดูเจ๊จ๋าจะโดดแล้วนะเจ๊จ๋า
ไหน กอดกันกอดกัน เร็ว
ไปเรียกคุณนินมาก่อน ถึงจะก่อนให้ดู
เย้
ไปเรียกคุณนินมาเร็ว
เรียกมา
เออพี่บูธไปเลยไปง้อคุณมีน
เออไปง้อคุณนินเร็วตามไปดู
ไป สระผมเสร็จแล้วหอมๆแล้ว
กำลังวางแผนคืออะไร
โอ้น้ำโคตรจะหิวเลยลืมเลย
ใครจะโดนอีก
น้ำขุ่นเลยอ่ะ
ฮะ
ไปเลย
อะไรน้ำคุณ
ไป
น้ำขุ่นเลยในนี้เนี่ย
เก่งมาเลยเอาโทรศัพท์เอา
ไม่ใสอ่ะ
เอาโทรศัพท์ออก
เอา
เอาโดนแล้วโดนแล้ว
เอาเก่งเอา
โดนแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยลงแขนกูด้วย
เอาลงเอาลงอุ้มขามาอุ้มขามา
เสียติดโดนแล้ว
เอา
โอ้
จักรจี
เอาหลุดแล้วหลุดแล้วมามามา
เฮ้ยพังต้นไม้เขา
เป็นเสือด้วยนะ
พังแล้วต้นไม้
โอ้กดสาวแน่นเลย
โอ้ยเสียท็อปไม่ยอมมาช่วยเลย
โอ้
เอาพี่ติ๊น
กอดเขาไว้แน่เลย
เหนื่อย
โอ้เหนื่อยแทน
โอ้
อะไรเนี่ย เรื่องนี้หมดเลยเว้ย
นายเจมหันหน้ามาหน่อยสิ
มาเก่ง
เดี๋ยวลงไปดีกว่า
เร็ว
เอาลงเองดีกว่า เอาลงเองดีกว่า
กินแขน
ลงมาแล้ว
บรรยากาศ นี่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  เฮ้ยแอบจับอะไรกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแอบจับอะไรกันอ่ะ
อะไรอ่ะ
เลยเจนี่
เหลือเจจาได้น่ะไม่ลงมานะ
เอามาเนี่ย
ไม่จะว่ายน้ำไม่เป็น
เดี๋ยวอุ้มเจ๊จ๋าลงมา
เย้
อย่าทำอย่างนั้น
ตั้งเดียวจะอุ้มเองหรือว่าจะให้พี่เก่งอุ้ม
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ยังไม่เสร็จเลย
โอ้กอดกันแล้วกอดกันแล้ว
โอ้ทำอะไรอยู่ในน้ำอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่มุกไปเรียกครูดินออกมา
กว่าที่ไหนอยู่ห่างกันดิ
เขาอาจจะรอพี่ไปเรียกก็ได้
ไปเรียกแล้ว
เอาทำไมน้ำถึงนี้ส้มแท้ไปเหนียวใส่
ยังวะ
ขาแดง
ห่วย อะไรเหยียบใส่น้ำ
ไม่เยอะเลยค่ะ
ช่างเออุ้มเจจ๋าลงมา
เดี๋ยวก่อนพวกติดก่อน
ไว้แข่งน้ำแข่งกันมา
มาจากนี้ไปเอาไปเก่งมา
เออไว้ไหน
มา
อย่ามา
เอาถือตรงนั้นเด้อถือวุฒิเด้อ
ฮะ
กูจะตามไปตาเขาเหรอ
เจ็บมา
เฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยว
มามามา
ร้อนใจร้อน
ไปยัง มาจะเก่ง
เฮ้ย
เอ๊ะแอบ
ขึ้นมา
เอาหำนั่นน่ะหำย้อนอยู่เต็มเลย
ทำอะไรกันอ่ะ ฮะ ไม่มี ไม่มี
แค่แอลนี่จอบบนด้านเหลือเนาะ
เขาเผาดินด่วนเนาะ
วัน
บอก
มา
ล้างคนก่อน
มาพี่เก่ง
พี่ด้วนปิดคลิปเร็ว
ฮะ
เอาถึงแตะขอบใช่ไหม
นั่นน่ะคุณนินออกมาแล้วเหรอ
ไหน
มา
เร็ว
เย้ออกมา
แตะขอบไม่จับไปตัวนั้น
เอิญจุ๊บหมา
เสร็จท็อป
เห็นไปคนออกมาเลย
โยนอันนั้นตรงขอบนั่นดิ
มา
เอาพี่
โยนอันนั้นจับตรงขอบนั่น
โดนอันไหน
เร็ว
ไหน
นั่นแหละที่จับมือน่ะ
ๆกำลังจะออกมาเมื่อกี้นี่เขาเห็นพี่ถ่ายเขาเลยไม่มา
ยัง
ใครจะขึ้นก่อน
เร็ว
เอาน้ำแม่ก็มากันเลย
เอา
หนึ่งเอา
เอา
หนึ่งสอง
สอง สามไป
สาม เดือดทุบกันกระป๋อง
เฮ้ยขอบตายไหนวะ
ไม่ตามน้ำหนัก
เฮ้ยโอ้แบง
พี่เหลือถึงก่อน
เอาใครได้ก่อน
เฮ้ยพาวเวอร์แบงค์
เฮ้ย
เฮ้ยพาวเวอร์แบงค์ใครดิ
ทีมงาน
กันน้ำออกไม่ดิสมุด ว้าว
ไปทางโน้นทีนึงไปทางโน้นทีนึง
เฮ้ย
แกมือ10 นาทีได้ยัง
เฮ้ย
เดี๋ยวดูว่ายน้ำกลับก่อน
หนึ่ง ไปเถอะ สอง
สอง
เท่า เฮ้ยใครเป็นขาตัวเนี้ย
<laughs>
มันนอนดึงขา
เดสระว่ายน้ำก็จะมีไฟครับตรงนี้
โอ้
พี่พุทธพี่ไม่เปิดไฟหลังพี่น้อย
ฮะ
ห้องนั้นน่ะไม่เปิดไฟหน่อย
นี่กล้องพี่อยู่นี่เด
ฮะ
อะไร
ไม่เปิดไฟ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
เอาตอนน้ำขุ่นแล้วดิ
ทีมงานเคย
<laughs> ไอ้ฟิล์มก็จะได้ผลัก
เจ้าของบ้านหรือ
เอาเจ้าของบ้านลงสระหน่อยเร็ว เอาเจ้าของบ้านลงสระหน่อย
ไปเรียกคุณนี่น้อย
ไปเรียกเร็ว
เออไปเรียก เขาปิดคลิปแล้ว
ฮะ เออ
เขาปิดคลิปแล้วนานแล้ว ออกมากินข้าวเขาปิดคลิปแล้ว
นี่ครับถ้าใครจะมา
เออ
เที่ยว
แหละ
ระยองนะครับก็ มาพักอยู่นี่ได้ครับเป็นที่พักของ พี่นเรศ พี่นเรศไม่หน่อย แนะนำที่พักหน่อยเลยพี่
ไปเที่ยวสนามปะ
ที่พักของพี่ชื่ออะไรนะรีสอร์ทอะไรนะ
ถอดกางเกงด้วยนี่น่ะ ถอดกางเกงด้วย
J&M House รีสอร์ท
J&M House อยู่ตรงไหน
รีสอร์ทบ้านเพสวนสนบ้านเพ
บ้านเพ อยู่บ้านเพ
โทร 080
080
0170
0170
267 ครับ
267
ยินดีต้อนรับทุกท่านมาเป็นหมู่คณะหรือครอบครัว
ครับ
อันตราย
อาหารสดๆ
เรามาเจอนาง
ก่อน
นี่คุณนินมา
เงือก
ถึง
เนี่ยเขาเปลี่ยนกางเกงแล้วคุณนินเมื่อกี้เนี่ย
ระยองกี่กิโลนะ
อยู่ตนเดียวในแม่น้ำสายนี้
จากระยองจากตัวเมืองระยองมาประมาณ 20 กิโล
ผมแบกอยู่นั่นไงไม่สาวน้อย
โอ้มันจะเป็นทางเข้าหาดอะไรนะ
สน
หาดสวนสน
มาเล่นไอ้
หาดสวนสน
ตีคุณบอลมา เออ
มีฟุตบอลไหม
นั่นไงไอ้ห่วงนั่นน่ะ
อุ้ย หลังลายตัวนี้
ว้าน้องนนท์
ลายอยู่ไหนจอบ
หลังลาย
ทำนมผ้าพัน
หาจบคลิปไปเลยเด้อ
ผ้า
<laughs>
พันหลัง
นี่
ของผมลายไหม
ฮะ
อยากลายไหม
<laughs> ไหนรูปหลังหน่อย <laughs> ไหนจกหน่อยจกหน่อยจก
จกอะไรเดี๋ยวนี้
<laughs> เสียท็อปแอบจกครับ
เออเขาจบกันจริงๆ
เออ
อยากลาย
จังเอวอยากมีส่วนร่วมครับ
เจ๊จ๋า ลงมาป่ะ
แต่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่กลัวนะ
เอาจะไม่เกี่ยวอะไร
เว้ย
เราหนักแล้ว เฮ้ย
เอาล่ะคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไอ้เฟรมสายเหลืองไอ้เฟรม
เดี๋ยวหัวโขกเลย
เออเดี๋ยวหัวโขกกำแพง
มันเป็นอย่างสัตว์ด้วย
โอ้น้ำใสดีเนาะ
โอ้โห
ไม่ขาย
ใสปิ้งเลย
ใสเริ่มไม่ใสแล้วแหละ
ฮะ
ทีแรกใสอยู่ตอนนี้เริ่มไม่ใสแล้ว
ใส มันกลางคืนมันมองงี้แหละ
นะ
นี่ยังใสอยู่เลยเนี่ย นี่ครับสนุกสนานกันไป
ไอ้มันเจ็บไหลไม่เจ็บไหลจริงกะ
เดี๋ยวพักเรือก่อนแป๊บนึง
ตอนนี้ก็ประมาณ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
2 ทุ่มแล้วครับเรายังไม่เลิกเล่นน้ำครับเนี่ย
หน่วย นนท์ล่ะ
ไหนอุ้มกันหน่อยอุ้มกัน อุ้ม
ลงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนัก โอ้ยไปบอกคุณนินมาคุณนะคือบอกยากแต่เดี๋ยวนี้
เพิ่นอยู่นั่นแหละเพิ่นบอกว่าอยากเล่นเพิ่นว่า
เอาก็ได้เล่นน้ำก็มาถูก
อยากเล่น
<laughs>
ถูใส่อยู่ได้เดี๋ยวนี้
ฮะถูที่ใคร
เอา
ถูตรงไหนตรงซอกนะ <laughs> โว้ย
มันลายจริงๆนะพี่ พูดทางกูอยากจะคืนครับหวานเลย
เอาตรงนั้นเปลี่ยนสีได้ด้วยเลย
ฮะ
มันเป็นเจ็ดสี
เนี่ย
เจ็ดสี
ตรงเนี่ยนี่ไหน
นั่นแหละ
สีอะไรมั่ง โอ้นี่มันเปลี่ยนสีได้ครับนี่
แดงม่วง ฟ้า
สีอะไร
ไม่ได้แบบให้ตัวพี่หน่อย
ฮะ
ฟ้า
ฟ้าแล้วก็น้ำเงินเนี่ยฟ้าเขียว
เขียว
แล้วก็อะไรแก่
เขียวเข้ม แล้วก็มามืด
แล้วก็วนสีทองหน่อยนึง <laughs> แล้วก็แดง
อุ้ยคลิปนี้เจ๊จ๋าไม่ลงครับ เสียดายเสียดาย
เนี่ยสีเนี่ยสวย
อ่ะ
เธออย่าบอกมันพอเห็นเธอ
เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน
กางเกงมันเห็นดี
ฮะเป็นไร
ไม่เป็นไร
เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
จะลงมาดีๆหรือจะให้เขาดูลงมา
ล้วงกันแล้ว
นี่ไง
เอ๊ะ มันเห็นเนี่ยนะ
เหลือกันแล้ว
มันเห็นเนี่ยนะ
บอกแล้ว
วันนี้ น้ำตีเข้าจมูก
โอ้
น้ำแรง
ตดในน้ำยังได้ยินอีกสิ <laughs> ช่างเอวนี่โอ้ยยำตีนเลย
น้ำแรงเลย
ดู
เหลียวเห็นเฉยๆจะไม่แสดง
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมารับหน่อยดิ
หนึ่งหรือเปล่า
โอเคคลิปนี้ไปจริงแล้วครับ
เส้น31หรือว่าเส้นอะไรวะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ